สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการใส่ซิมของนาฬิกานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมนี่ครับนาฬิกา ทำการกดครับที่หน้าจอนาฬิกาครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ กดเลยกดตรงนี้ได้เลยครับ ผมตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการดึงสายนาฬิกาขึ้นครับ คือจับประคองตัวเคสไว้ครับผมเพราะนาฬิการุ่นนี้สามารถถอดเคสเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนทั้งสายแล้วก็เคสได้เลย กดเลยครับ กดลงนะครับ ผมเอานิ้วโป้งกดลงก็อันนี้คือดึงสายขึ้นนะครับ ดึงขึ้นกด นี่ครับ กด ปุ๊บนี่ครับ อันนี้คือดึงขึ้นอีกอันคือกดลงนะครับ กดหน้าจอ นี่ครับ หลุดออกมาแล้วครับ ซึ่ง ช่องใส่ซิมจะอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับผมช่องใส่ซิมอยู่ด้านข้างนะ เห็นไหมครับผมทำการแกะได้เลยนี่ครับ จะใช้ซิมขนาดนาโนซิมนะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมเป็น 4G นะครับผมรองรับทุกระบบเครือข่ายนะครับผม ใส่ตามรูปซิมไปเลย โปรที่แนะนำนะครับผมแนะนำให้เป็นโปรแบบไม่ลด speed นะครับผมเพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานในฟังก์ชันต่างๆ ของนาฬิกากับแอปพลิเคชันได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น video call หรือระบุตำแหน่งพิกัด หรือฟังก์ชันอื่นมากมายนะครับผมใส่ตามนี้นะครับใส่เข้าไปเลย หลังจากนั้นก็ทำการใส่เคสเลยครับนี่ครับ ใส่เคสนี่คือนี่ครับผมสังเกตนะครับ นี่เอาด้านสายสั้นขึ้นนะครับผมตัวปุ่ม home อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ทำการใส่เคสเลยครับ ใส่ด้านนี้กันเลยครับ ใส่เข้าไปเลยครับด้านบนนี้ครับใส่เข้าไปเลยปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วก็ทำการกดเลยครับ กดค้างไว้ รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการสไลด์หน้าจอลงมาครับ เพื่อเช็คสัญญาณของอินเทอร์เน็ตของซิมเห็นไหมครับ สัญญาณเครือข่ายจะขึ้นเป็น 4G ครับผมนี่ครับผม 4 ขีด สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับสังเกตเห็นง่ายๆครับอินเทอร์เน็ตนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ อย่างนั้นจะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับ อันนี้คือสัญญาณของอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานในการเชื่อมต่อนะครับสำคัญนะครับ สัญญาณเครือข่ายนี่ก็คือ4ขีดนี้ไว้สำหรับในการโทรครับผมอันนี้คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับผมจะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลง หรือว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้นะครับผมนี่คือสัญญาณ Wi-Fi หรือเราเตอร์ที่บ้านนะครับ เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานในฟังก์ชันต่างๆ ร่วมกับแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยนะครับ